แต่ว่ามันไม่รู้เลย
Be worrying more about
เปลี่ยนกัน ไหนผ่านหลัง
I got something sharp and painful for you.
ได้ได้
Someone your own size.
นะ
ต่างข้างสมิธ
ไอ้เหี้ยอีกสองตัวมันไม่เหมือน กดเคนไม่ได้กดเคนนานแล้วเนี่ย
キャスターアルトリアと申します。
กันเวทต้องเข้าแล้วเกม
Straight away.
วิ่งนำมาก่อนนะ
Right.
เฮ้ย
เฮ้ย
I'm heading right for you.
กระโดด
For a hug either.
อัพท่าแรกมาดิ
Something sharp and painful for you.
ง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
อัพท่าแรกมาดิ
I'll do it.
พวกผมอยู่อัพท่าแรกมา
ใช่เหรอวะ
ประมาณมันเท่าไหร่วะ
หก
หก
หกจุดสอง
แบบเด้งแบบไม่ต้องกัดไม้อะ
อากาศมาอีกก็โกงไง
Straight away.
เฮ้ยเฮ้ยลักหน้ามาเฮ้ยมันโดดอ่ะ
If you say so.
มานี่ มานี่
I owe no allegiance except to justice.
มานี่
Right.
โดดใช่ไหม โดดใช่ไหมไอ้สัส
If you say so.
กูดึงแม่งเลย
Pick on someone your own size.
เฮ้ย คีป
เอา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 
ทันเหรอวะ
Right. I'm heading right for you.
ไม่เอา ทำไม
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
And not
กลัวเฮียอะไรเรามีเรามีโล่อะกลัวเฮียอะไรอะ
hug either. I'll do it. Straight away.
มานี่ มานี่
Clear as a bell. Right.
เอาเด็แล้วกูแทงป้อมไปเด็
Should be worrying more about your kneecap.
ได้อยู่เดี๋ยวกูได้ ออก
I'll do it.
<laughs> กูแทงแล้วกูออกอ่ะ
Pick on someone your own size. Clear as a bell.
ตีเดียว
Something sharp and painful for you.
ไม่ตายด้วยกูนึกมึงจะสลัด อ้า
เฮ้ยมึงไม่มีมานะ
ไอ้เหี้ยโมเดลดูข้างล่าง
ถ้ากูมีมานะกูก็สลัดแล้วเบลไม่งงหรอก
Is the only one
เหี้ย
defending the weak.
ไอ้เหี้ยใต้คือไอ้เหี้ยใต้งก
ไอ้สัตว์ไอ้สแต็กคีไม่ติด
เหี้ยกูเหมือน กูงงไอ้สัตว์ให้มึงมีกูสลัดเลยนะ
I'll do it.
กูว่าสามนามตีป้อมแม่งเลยสัส
Clear as a bell.
สัสตีแรงเหลือเกินป้อมเลยเจ็บปวดรุนแล้ว
I'll do it. If you say so.
Straight away.
秒で到着だよ。
เอาแม่งไป
เออถ้าจะผิดรู้สึกว่าถ้าโดนโกลเด้นถ้าโดนตีมันจะกระโดดไม่ได้มั้งอ๋อเดี๋ยวหวัน
ได้
I got something sharp and painful for you.
เดี๋ยว
นี่แล้วกูอัพสามไง นี่ไงมึงตีกูไม่เข้าหรอก
พาซ่าไม่อยู่
Save your breath.
ไม่รู้แม่ง
You're about to lose it.
เห็นมันทอสอยู่เนี่ย
Clear as a bell.
ไม่อยู่แล้วมายืนอย่างเงี้ยนะเยี่ยมเลย
เฟดไปกลางนะ
You say so.
อ่ะเอาเขาไปสมิธกลางอ่ะเนี่ย
Eyes.
อ่าป้อมตีไม่เข้าอ่ะป้อมตีขี้ผมไม่เข้าอ่ะเฮ้ย
Right.
โดดกูเฉยเลย
เฮ้ย กูแก้หวาดอยู่
I'll do it.
วิ่อะไร
เฮ้ยถ้าดึงได้ก็ตายเลยอ่ะ
You should be worrying more about your kneecaps. Straight away. Clear as a bell.
เฮ้ยโดนเฟดตันอ้า
เยียบไปล่างหมดแล้ว
Right for you, and not for a hug either.
เฮ้ยเชี่ย
สี่ตัวเต้ยเออ
เฮดเหรอ เฮดเหรอโอ้โหกูเกิดแล้วอ่ะไป
มึงมาทั้งทีม
Kidnapping? The Legion's entertaining the Hellborn now?
แล้วกูเกิดแล้ว
Right!
บอกได้คำเดียวว่ากูผิดอะไร
ออกไม่ไหวแล้ว
I'll do it.
เปลี่ยนเกาะ เดียวไอ้เหี้ย
If you say so. Pick on someone your own size.
ไม่มีสกิปไฟเฉยแต่ว่า
ว่ายาว
Straight away. Ha! You should be worrying more about your kneecaps.
ต้องไป
Right!
Double serving.
I have no allegiance except to justice.
เฮ้ยมันโอ้ ยตี
If you say
เอาไม่ตีอ่ะ
ไม่ทัน
ไม่ไหวไหม
ไอ้เชี่ยไม่ทัน
someone your own size, I'll do it. Straight away.
เบลผ่านมาใครว่ามาไม่รู้เบล
มีคนว่ามา
I'm headed right for you, and not for a hug.
โอ้ยเชี่ยไม่ได้กดโอ้โหไม่ได้กดเลยเลย โอ้ โห
You should be worrying more about your kneecaps.
เชี่ยโดนตัน
If you say so.
อือหือ
แขนลงมาในเนี่ย นะเดี๋ยวรอรองเท้าเกาะค่อยห้าม
The Legion has stooped to abominable tactics.
เอากูล่างจริงเลย
รอ
Serial killer.
ธรรมดา
Straight away.
ชินแล้ว
Right. Pick on someone your own size. I'll do it. If you say so. Right.
If you say so.
รอมึงดึงอยู่
เราหกเลยว่ะถ้างั้นนะ
Double damage.
จะหกแล้วนะ
I'm heading right for you, and not for a hug either.
เฮ้ยเดี๋ยวเหรอ
If you say so.
เดี๋ยวเดี๋ยว
I owe no allegiance except to justice.
ฮะ
I'm heading right for you, and not for a hug either. You should be worrying more about your kneecaps.
พวกมันคงสิ้นคิดจริงๆเลยที่อยู่ดีก็เดินมาปาตีแล้วก็ตีกูเลย
Sometimes breaking tradition is the right thing to do.
เห็นเห็นตรง นี้ไม่มีอะไร
เกินไปเกินไป
I'll do it.
นี้กูรวยเลยนะว่าอย่างเงี้ย
อืม ก็ดีแล้ว
Clear as a bell.
มาบื้อ
If you say so. I owe no allegiance except to justice.
แต่ว่ามันไม่รู้ เลย
You should be worrying more about your kneecaps.
เปลี่ยน ยัน
You!
ไหนผ่านหลัง
I got something sharp and painful for you. Pick on someone your own size.
ได้ได้
I got something sharp and painful for you.
ดึงพี่มันอันตรายอะน้อง
ทุกที่จะมีกายภาพอยู่ แล้วป้อม
ไม่
Pick on someone your own size.
เอ้าแล้วป้อม แตกเฉยเอ้าคืออะไรวะ <laughs> ก็กูก็ไม่กูไม่ได้ดันป้อมเลยนะ
เฮียกูอัพสามนำ แต่กูอัพสองไว้น้อยๆดีกว่าแต่สถานการณ์
If you say so.
นี้
You should be worrying more about your kneecaps.
ไม่สู้ดี
ไปอัพสองนี้ดีนะเว้ยบวกก่อนนะเว้ยเอา
โอ้โธ่ เอานี้ดีกว่าเผื่อมึงโดนเนี่ย
Clear as a bell.
โดนรักแน่อย่างเงี้ยกูก็ตีรักแน่เลยกูตีรัก
แต่กูไม่ทันว่าโดนละ
Regeneration.
แน่สี่ทีจบเลย
If you say so.
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เชี่ย
แต่กูต้องเพิ่มมานายมึงแล้วแหละ
Straight away.
สบาย
ช่วยแล้วช่วยแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่
I'll do it.
เฮ้ยดึงโดนด้วย
เฮ้ยมันดึงสวนว่ะ
Pick on someone your own size.
ดึงส่วนนั้นไม่สู้
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
If you say so.
ศัตรูหายไป
เฮ้ยอยู่ไฟ
I'll do it.
เฮ้ยเฮ้ยเกินไป
ไม่ได้ยินเสียงด้วย
เดี๋ยวไอ้เนี่ย
กูไม่ได้ยินเสียงด้วยไอ้มันไม่มีเสียงอะทำไมมันไม่มีวะ
If you say so.
ถุย ถุย
โอ้โหจะถึงล้านด้วยโอ้โห
โอ้โอ้ย
โห โห
ที่แบบนี้เดินหามุมเนี่ยมันเปลี่ยนอยู่
แน่นอน
เดินหามุมอยู่เงี้ย
แน่นอนจริงๆ เฮ้ยปักงัว
Clear as a bell. Straight away.
แหมอาจจะป้อม
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
You should be worrying more about your kneecaps.
เบลตรงนี้เบล ไปแล้ว
ลงไปแล้วมันเดินลงไปแล้ว
มึงไม่ดูขดปุ๊บลอยไปอย่าง
I'm heading right for you,
เงี้ย
and not for a hug either.
จะตีบ้านเลยไม่ได้ดู
ดูตีหลักไอ้คน
มึงไม่ปักในป่าหน่อยไว้อะ
โน่นนู่นอยู่บนอยู่บน
เฮ้ยเจลาวะ
เฮ้ย
I'll do it.
ชิดเจลาได้เหรอ
Hold your breath. You're about to lose it.
ใจแตก เฮ้ยไม่กบ
มีปะนะ
กบมันอัพช็อตน้อยจังไว้อะ
โอ้โห
ดูมันอัพ
อ้าวเน็ต
ทีนี้อุ๊บอัพ
นับเต็มไปเหี้ยครับ
<laughs> มันช็อตเบาจังวะ
I got something sharp and painful for you.
เรียบร้อยตีป้อมสามที
Pick on someone your own size.
ฮ่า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  ไอ้เต้นทำอะไร
I
นี่จะเมกร้อยกว่าเลย
ไปทางบ้าน
บนสามอะ
เบลวิ่งก่อนเบลวิ่งเบลวิ่ง
เออเออเออ
Straight away.
ป้อมตีไม่เข้านี่เองเอาไปเต็มเอาขั้นสามเอาขั้นสี่นี่ป้อมป้อมไม่สะกิดเลยมั้งเนี่ย
แต่ถ้าถ้าเป็น patch ใหม่ที่มันเหลือแค่สี่สิบนี่ก็นั่นนะ patch ตอนห้าจุดศูนย์นะ
วันนั้นเกินไปวะเนี่ย
I owe no allegiance except to
อันนั้นเกินไปจริงๆ โอเคโอเคมึงเห็นส้นตีนไหม
สวย
เธอเห็นส้นตีนนั้นไหม
เอ๊ ตีป้อมเบลถึงเวลาตีป้อมแล้ว
นึกว่าเล่นมิดวอล
นิ้วเลย
อ่าหมดละ
เฮ้ยไอ้เคียแม่งแอบมาปาไฟกู
เฮ้ย
Straight away.
มีแอบมาปาไฟด้วยเหรอ
โดน โดนเฟดแน่เอาเฟดไม่มา
If you say so.
อ่าเป็นได้ล่างอยู่แล้ว
กูเป็นเฟดนะแต่กูเป็นวอล์กตามแล้ว
Straight away.
กันเวทคนละอันนะเกมนะเหลือเลย
If you say so.
เว้ย
I'll do it.
นี่นี่สลับไปเรื่อยเลยสัส
Right.
อืมโฉก
I got something sharp and painful for you.
เฮ้ย ดูมุม solo queue ได้วะเฮ้ยซื้อเกิดเลย
เฮ้ยใครเกิดอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ว่าเคนไม่ต้นเกมมัน damage แรงเลย
มันก็ดูมันกระชวกเลยมันกระชวกโคตรแรงเลย
I'll do it.
โชคทีไม่ว่ามันถึงเนื้อถึงตัวไง
Straight away. This sword is mine by right. I am the best warrior to wield it. If you say so.
บน
Straight away.
มันเข้าป้อมเดี๋ยวกูวับ
มันเข้าป้อมกันอยู่วับ
If you say so.
สี่
ไม่มาไม่มามันก็ต้องแลกป้อมล่างอ่ะ
Sometimes breaking tradition is the right thing to do.
ไม่ได้เสียงตัวเล่นข้างบนปะวะ
เออบนนะเดี๋ยววับไป
Pick on someone your own size.
เฮ้ยเดฟอันนี้ป่ะเดี๋ยวดูแลกล่าง
เฮ้ยเดฟอันนี้มาเดี๋ยวดูแรกล่าง
เรียบร้อยโอเค จอขาดประเทศ
I got something sharp and painful for you.
ต้นไม้อยู่ นะแถวเนี้ย
見て見て、悪いやつだ。
อ้าวไอ้เต้ยแผ่นนี้เคนมันยังยี่สิบอยู่เลย
Lips smacking good.
ไม่ก็ชาละยี่สิบก็ถูกแล้วหมายถึงว่าขั้นขั้นหมายถึงว่าอันนั้นน่ะมันเหลือเหลือแค่ขั้นละสิบเต็มสุดได้แค่สี่สิบ ตีป้อมเดี๋ยวตีป้อม
ขั้นไหนวะ
ขั้นสุดท้ายอะแผนนี้มันชาละยี่สิบแต่ว่าไอ้แผนห้าจุดศูนย์ที่เข้ามาปรับตอนนั้นน่ะมันเหลือแค่ชาละสิบเต็มได้แค่สี่สิบ
อ๋อ ปล่อยกูก็นึกว่าปัจจุบันด้านนั้นน่ะรู้อยู่
เบลวิ่งเล่น
ทำไมตันกูอ่ะมานี่เลยเจลา
โอ้ย อะไร นี่เบลออฟเฟสเออ ฝืนอีกแล้วเบล
แม่ แกไม่รอดแน่ ฮ่าฮ่าเฮ้ยเอามันสวยเรียบร้อยมึงโดนมึงโดนอภิอภินิหารขนแน่ โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
คุณ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไซแตกอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลักหน้าเว้ย
อ๋อเล่นเอาเราของว่าเราของว่าเอา
เหี้ย ตอบแค่สิบสามนี่ห้าวจริง
ไอ้ที่กูตายเพจเลยหันหน้าให้ป้อมตีสัตว์ นี่ถ้ากูมีอันตีนะ ดึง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 เลยอะ
ถ้ากูมีเกาะ
เด้ง โดดโดดจิงโจ้เลยอะ
ถ้ากูมีเกาะเยอะกว่านี้นะ มึงอยากเอามึงออกฟ้าใช่ไหมเนี่ยกูไม่เอา
ออกฟ้าออกฟ้าเดี๋ยวบอกให้ ถ้าไม่คอนก่อนนะ
ขึ้นนี่แหละ เดมินิกต่อแล้วกู กรอบน้อยเหลือเกินพี่จ๋า อ้าวเต้ยไปไหนวะ
กูบอกกับบ้าน
If you say so. Straight away.
เอาว่ะกูเดโวกูพร้อม
Say so. Clear as a bell. If you say so.
เฮ้ยโอ้โหแปดคีปแปดคีปไว้อยู่
เฮ้ย
เหี้ยแม่ง
I'm heading right for you, and not
ก็ไม่ใช่ก็มึงคนแตกมาเองไม่เหรอที่มึงดึงคีบอะ
ไม่ใช่กูดึงไอ้คีปตรงนี้คีปตรงกลางไอ้นี่กูไม่ได้ดึง
ที่กูสลัดแล้วมันก็โมโหแล้วดึงคีบเล่นเฉยอะ
ไม่ใช่นี่นี่นี่กูดึงตรงนี้ โอ้โห กูมาก่อนการปะเนี่ย
If you say so.
ไม่ถึง
I'll do it.
ไม่ดึงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เล่นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ไป
โอเค เรื่องนี้พิสูจน์ให้รู้แล้วว่ามันไม่ได้รักเพื่อนมันไว้แต่
เดี๋ยวรักไงอะ เฮ้ย
แม่งปล่อยแบคมิดตายแบคมิดงอนอะไรไอ้เหี้ย
ถุย
อีกป้องมัน
ถุย
เรียบร้อย เฮ้ยเฟส
โอ้ยกูโดนตันไปแล้ว
อ่ะเปลี่ยนรถก่อนให้เต้ย
อย่ามาควงอีก
ตลาดแรงๆผมบ้านบ้านดีเดโวไม่เข้า
นะเออติดบ้านติดบ้านก่อนติดบ้านก่อน ถุย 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 ถุย
I got something sharp and painful for you.
ถุย ถุย
Heading right for you,
ตันกูปะ ตันกูตันกู
and not for a
หันกูเนี่ย
ไม่ตัน
You should be worrying more about your I owe no allegiance except to justice.
เฮ้ย
เฮ้ยเอ๊ะ
แน่นอนเลยวะ
โอ้โหสุดยอดปะล่ะ
โอ้ยต่อยช่วยด้วย ห่วย
อุ้ยดีไหนไม่ได้
เดี๋ยวผมไม่วิ่งมากัดอ่ะดู เออดู เดี๋ยวตรงนี้ไม่ผ่านแล้วไม่จำไม่เท่า ไม่เท่าพวกเราเล่นเอง
นี่รู้จักว่าสลัดขนอ่ะโอ้ยเอ้ย
เอ้า โอ้โหโอ้ ตายแตก
นี่รู้จักเด้งไปเด้งมารู้จักมาเด้งไปเด้งมาเด้งมา
เฮ้ยอันติมกูดาวนานจังวะ เนี่ย ได้แต่
ฮะ
อันติมกูดาวนานจังวะ
มันตีกูนะ
เออ เฮ้ยไม่โดนคูณ เอาเยอะเอาเยอะ ตาย ตายเนี่ยแกไม่รอดแน่
อ้าว คนอีสานเนี่ย
เออ โอ้ยไม่ได้รักหน้าอยู่ไม่เอาเฮ้ยอ่าอยู่ไป อ่ะ แกไม่รอดแน่ อยู่ไฟ
If you say so. Right. I owe no allegiance except to justice. Clear as a bell. If you say so.
เฮ้ย
Clear as a bell.
อ่าดู
Right. I'm heading right for you, and not for a hug.
เธอเห็นแววตานั้นไหม
About to lose it.
Like taking candy from a baby. Illusion.
Clear as a bell. Straight away.
เดี๋ยวสงสารว่ะพี่เพิ่มมานาแฮนน้อง
If you say so.
นาเด้งปูดเลยปูดปุ้ง
Clear as a bell. Right.
เฮ้ยตีป้อม ตีที่
เฮ้ย
ตัวตัวป้อมกูจะถึกอ้าวแล้วไม่ป้อมตีกูเนี่ย
I owe no allegiance.
โอ้โห
Justice.
โอ้ยโอ้โหแล้วให้กูวิ่งตามอีก ไอ้เหี้ยกูอยู่ให้เขามาหาไม่ให้กูอยู่แล้วให้กูวิ่งตามเฮ้ย
You're gonna be sick. Double serving.
นี่นะก็ไปเล่นเฮียอะไรวะเนี่ย
Taking candy
เฮ้ยเฮียโกเด้นกูว่า อะไรทำไมเลือดกูลดไม่หยุดเลย เฮ้ยเต้ยคาบอโชว์ไว้เพื่อน ไหวเปล่า
เดี๋ยว
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า โอ้โห โอ้
<laughs>
ไอ้จริงนะถ้าไอ้เตี้ยมันไม่ออกไปมันตายแล้ว กูยืดเกาะแค่ยี่สิบแล้ว
เอาสุดเลย
นี่เกาะแค่ยี่สิบนะ ถ้ากูอยู่ด้วยนะกูมีเดมอนิกอ่ะ บอกเลย
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
กูตายไงกูโดนกูโดนกูก็ได้ช็อต
โอ้ยอย่าถึงก็ถึงโดนก็ได้จับตายอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยบวกเลือดเหลือนิดเดียว
Legion is imitating the Hellborn now? I'll do it.
อีกคองรอเดี๋ยว
If you say so. I got something sharp and painful for you.
โอ้ถ้ามันติดท่าถามได้นะ
Right.
กูไม่มีดูเลือด เลือด
เฮ้ยโกลเด้นโดดมาหาผมแล้ว
ให้มันมาว่ะ
คนอีสาน
Clear as a bell.
เฮ้ย
Devil I have no allegiance except to justice.
นี่อ่ะนี่อ่ะโดนอยู่ตึงๆ
เฮ้ยเชี่ยตัวปลอมไม่มีดาเมจแล้ว
โอ้โหไม่ช้ำเลย
โอ้โห เมื่อไปจ้ะ
โอ้โห
ดึงเข้าไป
ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้เดินเฉียงขนาดนั้นไอ้ห่า
โอ้โห
Straight away.
ดึงสะนูดเลยท่าน
I'll do it.
เผื่อเยอะไปหน่อยโทษเถอะ
You should be worrying more about your kneecaps.
เดินตายเหรออ๋อ
ไอ้
Straight away. I'm heading right for you, and not for a hug either.
เรียบร้อยความตีโหความตีไม่เข้าเลย
If you say so.
เฮ้ยเติมอยู่ให้กูกูโดนเดมอนิกไปด้วยเลย
โอ้ยใครมาตัดตัวอ้า
ป้อมโยกูตีป้อมโย
I owe no allegiance except to justice. Pick on someone your own size.
คนมีดาเมจไปไหนแล้ว
คนมีเดมอนิกกลัวไอ้หลบเพิ่มเรื่องก่อน
ดูเลือดกูเด้งเดี๋ยว
โอ
เฮ้ย้ไม่ใช่หันหลังละ
อยู่ใกล้กูอีกแล้ว
I'll do it.
หันหลังหันหลัง ตันใครตันใครตันใคร
ไม่ตันจากทีกูอยู่แม่งเลยแบบ โอ้ยโอ้โหโดนฮิวตายเลยอ่ะ
โอ้โห โดนแล้ว
เนี่ยแบบ อ้าว มีคนตันนะหนุ่ม
เหี้ยอะไรมึงกูตีตายมาได้นะ
เฮ้ย เฮ้ยพุ่งใส่มันวู้ฮู้ นี่ไง
อะอะไรอะไรจะช็อตตรงไหนจะช็อตตรงไหนจะช็อตตรงไหน
<laughs>
หามุมช็อตเหรอ
ได้ไหมได้ฟ้ามา
ได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
อ่ามันยอมแล้วเออ
มึงจะเอาอีกเหรอ แต่เพื่อเกมมันตึง ไม่เห็นลงมาเอาข้างล่างแล้วไหนตัว
Breaking tradition is the right thing to do.
โอ้โห อะไร อะไรครับเนี่ย